ประเด็นแรกนะครับในในฐานะประธานคณะอนุกรรมการรับฟังความคิดเห็น <coughs> ก็ เหมือนอย่างที่เราคาดหวังกันนะครับคือมาที่นี่เนี่ย เพื่อจะรับฟังแล้วก็เราก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยประเด็นที่ที่เคลือบแคลงกันอยู่ว่ายังมีความเห็นแย้งเนี่ยจริงๆแล้วก็ มีความเห็นตรงกันก็คืออยากจะทำรัฐธรรมนูญนะครับให้เป็นประชาธิปไตย มีความเห็นที่ตรงกันตรงนี้ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น ทีนี้ประเด็นที่สำคัญเนี่ยในข้อเสนอสามข้อเนี่ยนะครับ เราทบทวนกันก่อนว่าที่ ตั้งแต่ต้นเนี่ยที่ว่าไม่ส่งคณะกรรมการเข้าไปก็ก็ก็ยอมรับท่านนะครับว่าว่าท่านมีความเห็นเรื่องหลักการและวิธีการทั้งหลักการและวิธีการก็ได้คลี่คลายกันได้เข้าเข้าใจนี่ก็ลงรายละเอียด รายละเอียดที่ท่านเสนอขึ้นมาเนี่ยเป็นการ เริ่มเข้าสู่ในการทำให้มันเป็นจริงแล้วล่ะในความคือทั้งสองฝ่ายมีความต้องการที่จะทำให้เกิดขึ้นจริงนะครับ มีความปรารถนาอย่างนี้ สามข้อที่มีการเสนอขึ้นก็คือว่าอย่างข้อแรกนะครับทางเรารับฟังจะรับไปก็คือว่าซึ่งจะสอดคล้องกับคณะอนุกรรมการอยู่แล้วนะครับแม้ว่าเราจะไม่โหวตเราจะไปส่งต่อ การกระทำการทำประชามติกี่ครั้ง ก็ตรงกันเหมือนกันว่าว่าควรจะเป็นสามครั้งนะครับเพราะว่าครั้งที่สองที่สามยังไม่ไม่ต้องถามเพราะเป็นสภาพบังคับตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วยังไงก็ต้องทำแต่ครั้งที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นประเด็นนะครับประเด็นเกี่ยวกับเรื่องคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญด้วยอะไรด้วยเนี่ยแล้วก็มันจะผูกโยงกับว่าถ้าทำทั้งฉบับนะครับ ถ้าไม่ทำทั้งฉบับก็ไม่ต้องทำประชามติ อยู่แต่ต้นแล้วแต่ขณะนี้เราจะทำทั้งฉบับนะครับ ก็ต้องทำประชามติเป็นครั้งที่หนึ่งก่อนที่จะเริ่มทุกอย่างไม่งั้นเริ่มไม่ได้มันเริ่มนับหนึ่งไม่ได้เลยนะครับนั่นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นต่อมาก็คือว่าในในคำถามประชามตินั้นนะครับยังมี คำถามซึ่งเป็นเรื่องยากมากที่ถามประชาชนเนี่ยต้องเป็นคำถามที่รวบรัดแล้วก็ชัดเจนแล้วก็ประชาชนเข้าใจได้ไม่ซับซ้อนนะครับ ตรงนี้ผมก็ได้อธิบายว่าคำถามที่เราจะมีไปยังสมาชิกรัฐสภาเนี่ยจะเป็นคนละส่วนกัน ของสมาชิกรัฐสภาเนี่ยในฐานะที่เป็นคนเข้าใจกฎหมายมันจะมีคำถามในรายละเอียดเพราะว่าสมาชิกรัฐสภาก็มีความสำคัญในการมาสนับสนุนใน ตอนที่เข้ารัฐสภาเหมือนกันไอ้ตรงนั้นผมผมก็ได้ชี้แจงไปว่าว่าเป็นยังไง แต่คำถามต่อประชาชน อันแรกก็คือว่าคำถามมันมีสักคำถามเดียวหรือ หรือประมาณนี้นะครับก็น่าจะเป็นเรื่องดีว่า ให้ทำหรือไม่ประชาชนเห็นด้วยหรือไม่นะครับส่วนตรงนั้นเนี่ยมันจะมีรายละเอียดที่อาจจะยังต่างกันอยู่ตรงนี้ก็คือว่ารัฐบาลเองเนี่ยมีมีภารกิจกับคำแถลงของตัวเองนะครับรัฐบาลครม.เมื่อวันที่สิบสามกันยาเนี่ยเห็นชอบให้มีการดำเนินการ โดยโดยประกาศไปว่าแก้ไขปัญหาความแตกต่างนะครับในเรื่องรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อให้คนไทยมีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นโดยยึดรูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยไม่แก้ไข หมวดพระมหากษัตริย์ นะครับ คือมันเป็น แถลงคำแถลงต่อรัฐสภาและเป็นมติครม.เพราะฉะนั้นตัวผูกตัวนี้ที่ต้องไปคุยกันนะครับ ว่าว่า จากนั้นที่ที่เอ่อมันก็เลยกลายเป็นว่ามันเหมือนกับว่า มีสภาวะที่ว่า เว้นที่เห็นชัดตอนนี้คือหมวดสอง ถ้าตามมติครม.ตรงนี้ก็คือหมวดที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์นะครับ เป็นเป็นประเด็นหนึ่งว่าทางนี้เสนอว่า ไม่ต้องมีเลยตรงนี้ ทีนี้ตรงนี้จะเป็นคำถามพ่วงไหมหรือว่าอยู่ในคำถามแรก เมื่อกี้ที่เกาไปว่า ฉบับใหม่ไม่มีอันอื่นที่เหลือโดยมีสสรตรงนี้ก็ก็เห็นเห็นสอดคล้องกัน ส่วนเรื่องสสรเนี่ยนะครับ ของของที่เราสรุปความเห็นกันไปที่จะเสนอกรรมการ ชุดใหญ่นะครับ ก็คือว่ามีสสรแต่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน แต่ทางนี้มีข้อแตกต่างคือมาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรง ก็คือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ของเราเนี่ยมาจากการเลือกตั้งของประชาชน แล้วอาจจะมีสัดส่วนอื่นเราเราตั้งใจจะตั้งคำถามกันอยู่ว่าว่ามีบ้างเป็นนักวิชาการเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือหรือกลุ่มอะไรต่างๆเหล่านี้อยู่บ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือมาจากการเลือกตั้งของประชาชน ไม่ได้โดยอ้อมโดยตรงเลยนะครับ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด อย่างนั้นหรือเปล่านะครับ ที่เป็นส่วนที่สอง เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปว่าคำถามเนี่ยมันมีไม่กี่คำถาม และเป็นคำตรงไหนเป็นคำถามพ่วงจะแตกหรืออยู่ในคำถามหลัก ก็ก็เดี๋ยวไปไปคุยกัน แล้วก็เป็นเป็น คณะกรรมการชุดใหญ่เป็นคนตัดสิน แล้วก็ที่ตัดสินจริงๆก็คือคณะรัฐมนตรีที่เขาให้มีมติมา ก็เดี๋ยวไปคุยกัน ทางเรารับไปหมด ส่วนประเด็นที่เห็นตรงกันเนี่ยนะครับ แต่ยังมีรายละเอียดแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยก็คือเรื่องประชามติ ซึ่งเป็นความกังวลตอนที่ออกกฎหมายนี้มาเนี่ยเราก็ไม่ทันได้ได้ได้ลงรายละเอียดนะครับ เพราะเป็นกฎหมายปฏิรูปนะครับทำกันสองสภาร่วมกัน แล้วไปสู้กันอยู่ในมาตราเก้าคือที่เราทำได้ในสภาคือให้ประชาชนสามารถสรุปแล้วก็เสนอความเห็นไปยังรัฐสภา เพื่อจะให้คณะรัฐมนตรีออกเสียงประชามติได้ด้วย ในมาตราเก้าซึ่งตรงนี้เป็นความก้าวหน้า แต่ในข้อที่เรามองไม่เห็นตอนนั้นเนี่ยตอนนี้เห็นแล้ว การทำ double majority ก็คือว่า อย่างในทุกอันเลยก็คือว่าการออกเสียงประชามติต้องให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เกินกึ่งหนึ่ง ในขณะนี้คือยี่สิบหกล้าน นะครับยี่สิบหกล้าน แล้วในเสียงที่ออกมาเนี่ยต้องมีเกินกึ่งหนึ่งด้วย เป็นสองชั้น คือหมายถึงว่าเสียงที่เห็นด้วยต้องเกินกึ่งหนึ่งด้วย ทีนี้เดิมเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับปีห้าสิบเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ มีมีลักษณะที่ว่าถ้าตัดสินก็เป็นมันเป็นสองแบบ ตรงนี้จะเป็นประเด็นมาก ทั้งเรื่องรัฐธรรมนูญก็มีความเห็นกันว่า ทางเราศึกษามาระดับหนึ่งแล้วคิดว่า มีมาตราสิบสามอย่างเดียวเท่านั้นเองที่เขียนไว้สามารถจะแก้ไขได้แค่มาตราเดียวก็จบแล้ว ครับ แต่ความเห็นยังเป็นยังเป็นสองมิติอยู่ก็คือว่าหนึ่งก็คือว่าที่ออกมาใช้สิทธิ์ต้องเกินกึ่งหนึ่งหมายถึงผู้ออกมาทั้งหมดเนี่ย เกินกึ่งหนึ่งก็คือยี่สิบหกล้านยืน แต่ทางก้าวไกลเสนอว่ามันยังมากเกินไปอยู่ ก็เสนอว่าอาจจะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยคุยกันว่าคือต่ำกว่ากึ่งหนึ่งเพราะเดี๋ยวมันจะเป็นไปไม่ได้ แต่อันที่สองเห็นตรงกันนะครับ เห็นตรงกันว่า ไอ้ที่ว่าออกมาใช้สิทธิ์แล้วเนี่ย ตรงนี้เอาเสียงข้างมาก เพราะยังจะมีเรื่องงดออกเสียงบ้างอะไรบ้าง คือบางทีเสียงแบบ no vote ไปรวมกับเสียงไม่เห็นด้วย กลายเป็นมาชนะ ใช่ไหม เสียงทั้งหมดที่ออกมาก็ไม่ต้องไปไหนกัน น่าจะเป็นเสียงข้างมาก เฉพาะเสียงข้างมากก็พอ หมายถึงว่าในชั้นที่สอง ปัจจุบันเนี่ยต้องเกินกึ่งหนึ่งทั้งออกมา แล้วก็ตอบประเด็นเรื่องการทำประชามติด้วย ซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เราก็คิดว่าถ้าทำเรื่องนี้ได้นะครับ มันก็กลายเป็นว่าเราจะได้กฎหมายดีๆสองฉบับ คือกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ ฉบับหนึ่ง แล้วกฎหมายประชามติที่ใช้การได้จริง ไม่ใช่อยู่ในเป็นกฎหมายทิพย์แบบนี้ คือมีอยู่แต่มันใช้การไม่ได้นะครับ ตรงนั้นแล้วก็ก็เลยคุยกันว่าจะฝากท่านพริษฐ์เนี่ยนะครับ ลงไปคุยในชั้นกรรมาธิการ ผมก็จะกลับไปเสนอ ทางรัฐบาลเขาว่าว่าตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้ยังยังยังเห็นต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับ ก็ก็เป็นสองประเด็นก็ได้ได้ไปเยอะนะครับ แล้วก็จะนำไปรวบรวมและพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ จะมีการประชุมครั้งใหญ่เป็นการฟังความเห็นจากกลุ่มต่างๆ สิบห้า สิบหก กลุ่ม ก็จะเชิญ ผมออกหนังสือเชิญ แต่ท่านมีภารกิจเพราะเพิ่งมาคุยกันวันนี้ จะเชิญท่านพลิตนะครับ ไปร่วมสังเกตการณ์ด้วย ก็ไปในโอกาสแรกที่ท่านไปได้นะครับ ก็เข้าไปฟังเพราะจะได้เห็นว่าว่าเราคุยกันอย่างไร ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรก็ผมออกหนังสือเลยแล้วกัน ก็ก็เป็น ความเห็นที่แถลงครับครับ คำถาม